สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิลาพรนิเวศศินกับรายการรอบรั้วฉชป.ในวันนี้จะมาสรุปกิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนเราได้ดำเนินการตลอดเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล และศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมประชุมปรึกษาร่วมพัฒนานักเรียน และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนที่มารับบริการ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียนระยองปัญญานุกูล ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 12 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา ในโครงการเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ระหว่างสถานศึกษาแกนนำและสถานศึกษาร่วมพัฒนา ณ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 เป็นอีกวันหนึ่งที่คณะครูและนักเรียนจะเก็บความประทับใจแนบไว้ที่อกด้านซ้ายกับ 18 ปีที่ได้ทำงานร่วมกัน โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ขอแสดงความยินดีกับนางศิลปภาทิพโพ ที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราด วันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ดร.เอกวัฒน์ ล้อสุนิรันดร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 นางเจือศรี ภูลพิพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 และคณะมาติดตามและประเมินผลโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.โรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับ 2 ดาว โดยมีนางเงาแขเดือดขุนทด ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมคณะให้การต้อนรับ และตอบข้อคำถามตามประเด็นพิจารณาตามหัวข้อการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.จากนั้นคณะกรรมการได้เดินชมนิทรรศการโครงงานของนักเรียน และชมกิจกรรมการเรียนการสอนตามฐานอาชีพต่างๆ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นางเงาแขเดือดขุนทศ ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นประธานในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล เพื่อเตรียมความพร้อมและเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถ ทักษะ เจนคติ และบุคลิกลักษณะของครูผู้ช่วย ด้านการปฏิบัติงานในวิชาชีพครู ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นครูที่ดีต่อไป รายการรอบรั้วฉชป.สรุปข่าวเด่นในรอบเดือนวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ในครั้งต่อไปกับดิฉันนางสาวศิลาพรนิเวศศิลป์สวัสดีค่ะ